มที่บันทึกภาพได้สวยงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่บอกได้เลยว่าเซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปบันทึกภาพได้อย่างสวยงาม
的地方哦，用手用手。
ว้าวว้าวว้าวพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่วัดโพธิ์เด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะสวัสดีพี่น้องสำบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะฮะตรงนี้เป็นร้านของฝากเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สวัสดีพี่น้องนะฮะสำบายดีเนี่ยตอนเที่ยงของวันที่27เดือน1ปีพ.ศ. 2566เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บาวโบอยู่ที่วัดโพธิ์พี่น้องเอ๋ย รายงานสถานการณ์ให้พี่น้องได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือท่องเที่ยวไทย ดังไกลไปทั่วโลกเนาะพี่น้องฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านออกเนาะพี่น้องเนาะประตูทางด้านซ้ายนะฮะ นักท่องเที่ยวเพิ่นจะเข้าไปใน อุโบสถเด้พี่น้อง แล้วจะเข้าไปด้านนี้ฝั่งขวามือพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ถือว่าวัดโพธิ์นะฮะหรือว่าวัดพระเชตุพนวิมล มังคลารามพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เป็นวัดเก่าแก่นะฮะเป็นวัดประจำรัชกาลที่1เนาะพี่น้องเนาะสร้างขึ้นนะฮะเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้เล่าเรียนปฏิบัติธรรมนะฮะ เดิมที่เป็นวัดโบราณชื่อว่าวัดโพธาราม สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยเนาะพี่น้องเนาะ อยุธยา โอ้ ฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านเขาเดี๋ยวบาวโบจะเข้าไปด้านใน พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อหนึ่ง
Right, because beware of pickpocket. Beware of pickpocket. All the belonging in front of yourself.
ฝั่งนี้ก็สิเป็นฝั่งที่
Attention please. Attention please.
เป็นทางเข้าเนาะพี่น้องเนาะ
Please beware of pickpocket. All the belonging
จะวนเข้าทางฝั่งด้านขวาแล้วไปออกฝั่งด้านซ้าย
小心扒手，小心扒手。
โอ้โห
人多的地方，包包尽量背前面；人的地方哦，用手用手给护，小心那个扒手。
ฝั่งนี้คือไฮไลท์เลยพี่น้องเอ๋ย นักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะมากราบไหว้นะฮะ
すごいね、リンカちゃん。見てる？あんな大きな人。
ああ、下の方を見てるね、神様は。
ส่วนตัวแล้วก็มาหลายครั้งแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตให้ทุกท่านนะฮะ ได้รับชมถึงบรรยากาศของ สถานที่สำคัญสำคัญของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ทางเดินก็ประมาณ2 เมตรเด้พี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่บอกได้เลยว่าเซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปบันทึกภาพได้อย่างสวยงาม คือนะฮะวัดโพธิ์นะฮะก็คือเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวบอกได้เลยว่าจะมามากที่สุดนะฮะ วัดโพธิ์ก็เป็นวัดที่นะฮะตั้งอยู่ที่ถนนสนามชัยเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้ๆกับบริเวณนะฮะ วัดพระแก้วหรือว่าพระบรมมหาราชวัง โอ้โหฟังนี่ โอ้โห ปาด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 พี่น้องเอ๋ยนะฮะปัดโธ ปัดโธปัดโธ โอ้โห ฝั่งนี้เลยครับ ที่บันทึกภาพได้สวยงาม คือนักท่องเที่ยวเขาก็จะมีความเชื่อนะฮะ เมื่อได้มาเยือนนะฮะของสถานที่สำคัญของเมืองไทยนะฮะสถานที่บอกเลยว่าเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวบาวโบแล้วเมื่อเดินเข้ามาในอุโบสถเนาะพี่น้องเนาะก็สัมผัสและรู้สึกได้ถึงนะฮะ พลังงานพี่น้องเอ๋ยนะฮะถึง ความฮึกเหิมในตัวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าได้มองเห็นนะฮะ องค์พระนอนแล้วก็เห็น ประติมากรรมบนฝาผนังพี่น้องเอ๋ยเนี่ย และก็เห็นนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติ โอ้โหตื่นเต้นขนาดเนาะพี่น้องเนาะโดยความที่มีมนต์ขลังของ สถานที่เมืองไทยโดยความที่มีดึงดูดใจเนาะพี่น้องเนาะ ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้ว ก็อยากมาอีกเนาะพี่น้องเนาะบอกต่อบอกต่อนะฮะ สถานที่ที่สำคัญที่มีชื่อเสียงของไทยดังไกลไปทั่วโลกนะท่านผู้ชมนะฮะ บอกไว้เลยว่าบ่จำเป็นที่จะต้องโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ต่างชาติเพิ่นก็ ฮู้แล้วก็ ได้ยินชื่อเสียงของเมืองไทย ต่างก็อยากเดินทางมาสัมผัส ความตื่นตาตื่นใจ โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งทางออกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โถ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 มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ท่านผู้ชมเนี่ยขนาดว่าบ่แม่นเทศกาลนะฮะขนาดว่าเป็นธรรมดายังขนาดนี้นะฮะสงกรานต์นี้จักขนาดใด บาวโบเองฝากชื่อเสียงดังนี้กล่องไปให้ นักท่องเที่ยว ได้รับรู้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ว่าเมืองไทยนะฮะ สยามเมืองยิ้มนะฮะเมืองที่ มีประวัติศาสตร์ที่ยาวไกล สุขใจเมื่อได้มา บอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้บาวโบเองขออนุญาต ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะก่อนจากอย่าลืมนะฮะกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบก็แล้วกัน สนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ สำบายดีสวัสดีครับ